Let me hear you scream like you want it. Let me hear you yell like you mean it. If you're gonna go down, go loud, go strong, go proud, go on, go hard or go home. Let me hear you. Let me hear you. Let me hear you scream.
มา ลงดันเลยได้ไป เฮ้ย
ทำอะไรอะทำอะไรอยู่
เข้าใหม่สิ
เมื่อกี้
ฮะ
ที่ทำอะไร
เปล่า
ต้นไม้เลยวะ
โอเคมาละ โหกูบั๊กในตรงนี้แหละวะ มึงไม่ปลูกต้นไม้ด่ะ
ปลูกแล้ว
เหรอ
ไม่ปลูกทำไมตรงนี้ปลูกใกล้บ้านดิ
เออ เอาผงกระดูกใส่ต้นไม้หรือเอา ใส่ต้นไม้ดีกว่า เลือกอย่างนั้นแฟบโอ้โหย
โชคดีไป
<laughs> มึงมึงตัดนานแหละอย่างนั้นอะ
ตัดดิ
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวลงดันก่อน อีกทีชุบอ้าวอีเหี้ยเตี้ยชิบหาย
โอ้ยตก
เย่ไปไปดัน
โอ้ฟาร์ม มันไม่โตยากวะ
ไปไปไป pickaxe กูแตกหมดเมื่อไหร่กูกลับเมื่อนั้นเลยนะ มึงเอา pickaxe มากี่อัน ที่ลูกก็
มาสามอันนี้
วัวมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบอัน
ไลฟ์ไม่ต้องไม่ให้ เอานี่ไปให้
อะไร
ที่ครับ
เอ้าโอ้โหกำลังคาโต๊ะคาบเลยมึงเอาป่ะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนนะดันไหนนะ
คาโต๊ะคาเปล่าเปล่าไม่ใช่กูอยู่ข้างหน้าบ้านเนี่ย
เอาเหรอ
มึงคาโต๊ะคาเปล่า
มีแล้ว มีแล้วมีแล้ว
โอเคไม่ต้อง ไป ไปไปไป
มีแอปเปิลไหมเอาข้าวมากินก็ได้
เออข้าวไม่สุกว่ะ ไม่ได้ปลูกด้วย มึงเอานั่นไปเดในกองแล้วล่ะเออ แหม เปิดใหญ่เลยมึง เชื่อไหมกูเข้าบ้านไม่ได้เนี่ย เอ๊ะเข้าเข้าเข้า แม่งเข้ายากเกิน โอ้โห
ปะ
ไม่ยอมปิดประตู ไม่ไม่เออไปไปเอ้ยไม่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 โอเค เอาเฮีย เอาทอดเก็บไปทำไมวะเนี่ย มึงลงไปก่อนเลยมึงนำร่องไปก่อนเลย แล้วกูข้อ
โอ้โหเลวีนนี่เหรอ
ก็มันเป็นเลวีนะ
ตกไปก็เจ็บไปดิ
ใคร ใครเรียกดันไอ้สัตว์มา
เอาให้ไหม
ดูดู ดูดูผู้เชี่ยวผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเขาลงกันอย่างนี้ มึงต้องขุดลงไม่ใช่แม่งโดดลงไปเลย โธ่ระวังด้วยเฮียข้างใต้เนี่ยกูเจอ creeper อยู่หนึ่งตัว พ่องอ่ะ ลงไปดิ <laughs> เหี้ยเอออย่างนี้ง่ายว่า ไปขุดฝั่งนู้นเนี่ย
ตื้อดึดตื้อดึด ตื้อดึด
โอ้ย เฮ้ แฟบอ่า แฟบอีทาน ปิ้ง อี เอ็กซ์ พี
โอเคเลยวะ
ปิ้ง ฮะ โอเค
เฮ้ยอือหือเกือบ
เฮ้ยเฮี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 ย ต้องการทอส เยส มาตรงนี้ดิ
ทำไมอ่ะ
อ่ามามามาดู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  นู่นนู่น นู่น
มองไม่เห็นนะ เฮ้ยตก
ที่ก็แบบ เออ creeper นำร่อง creeper เอ้ย creeper ไม่ลงหรอก ดูอย่าลอนไอ้ก้าเออเออ
อุ๊ยอืม
อย่าลอนไอ้ก้า เจอเหล็กแล้วเว้ย
เฮ้ยกูขอขึ้นก่อน โอ้ยโดน skeleton ยิง หนีไงล่ะเฮ้ย skeleton อยู่ไหนวะอ้าวอยู่นี่
โอ้แค่นั้นมองไม่เห็นเนี่ยเอื้อไกลเราไป ทีพีแม่งเลย
ตายเลย
ทีพีแม่งเลย ทีพีแล้วลงไปสัตว์
ต้องทีพีกูไปใช่ไหม
อ่ะมามามา ทีพี ทีมามา แฟบ ไปลงไป ลงไปบวกเลย โอ้โห
อ้าว
อุ้ยเอ้า อ๋อ
มันบั๊กอ่ะอ้าวโดนตีเลย
เย็ดกระดูก
เฮ้ยต้นไม้กู
เฮ้ยเหี้ยขึ้นไม่ได้ ถือท็อตแล้วก็ แปะ ทำไมเราไม่เจอแจ็คพอตมั้งวะ ดันใหญ่ๆอ่ะดันอ่ะ
เฮ้ยหา
อ๋อเหล็กเอ้ย
หาที่อื่นเนอะนี่แม่ง
หน้าบ้านนะ
เออก็ได้
มันจะเชื่อมต่อกันหรือเปล่าวะ อ่า
ป่ะ
เฮ้ยเหี้ยยังไม่เสร็จเลย
ขึ้นไงดีวะเนี่ย
ขึ้นทำไมวะ เออทานทานทาน
โอ้โหโอเคมีเกฟให้
แวบ ฮะมีอะไรนะ
ป่ะ
อ๋อ
เฮ้ยตก
เออ <laughs> อี
ไม่แม่นเลยวะ
เอออีนี่ดูดูโปอ้าว
ไป
เอ้ยเรายังไม่สำรวจอีกด้านหนึ่งเลยอะ
ไปดิจะไปขุดทาน
อุ้ยกูก็เจอแล้วเนี่ย เจอเหล็ก ไอ้เหี้ยมันมันเป็นดันแล้วเว้ย จริงด้วย ทางนี้เป็นดันว่ะ
ไปเลย
มึงก็ต้องมากับกูไอ้สัส มึงอยู่ไหน
หนึ่ง
อ๋อ
ทำท็อตทำไฟ
กูขุดขุดตูดแม่งเลยเหี้ย เออ
ลงไงไม่เจ็บวะ
ลงแบบ The Matrix อู้ The Matrix จริงๆ
โย่ ไม่มีอะคันนี้
ไม่มีอะไร
ไม่มีของดีเลย
มึงลงมาข้างล่างสิฟะ
อืมเจอทาง
ไม่รู้อะข้างล่างกูเจอแจ็คพอต คือเหล็ก โคตร อือหือ
มันตั้งได้หรือวะ
ตั้งอะไร
มันมองไม่เห็น
มันไม่ตั้งแล้วโอ้โห บนหัวมึงเนี่ยไม่มองมั่งเลย
อ่ะตั้งอ่ะ
สงสัยมึง
อะไรนะ เหล็กเหรอ
เออ
อ่ะกูไม่รู้อ่ะ
แล้วมึงนึกว่าอะไรอะ
มองไม่เห็นไม่ได้ดูด้วย
texture pack นั้นมันมองยากเหรอ
อ่า
เฮ้ยลองว่างดีกว่า แวบ
โอเค เฮ้ยตอนนี้รวยถ่านแล้ว
เอออ่าเวอร์นี้ลบ เราใช้เวอร์นี้แทน No ไม่ช้าจังวะ เยสโอ้โห ping เป็นพันนะหมื่นด้วยเฮีย
ใคร
ping ping เซิร์ฟ
เฮ้ยเดินเอง
ปุ่มค้างอะดิ
แป้น แป้นมันแท็กเกอร์
ฮะ
มันแท็กเกอร์
อะไร
มันค้าง
อ๋อ เยส
ลงทานปะวะ
ดูยาก ดูยากขึ้นมาทันตาเลยนะ
แม่งเคยเห็นแต่ดงซอมบี้
อุ้ย โอ้โห เหล็ก บนหัว โอเค บนหัวนี่อีก
เอาไป
โอเค อะไร แค่นี้นะ อุ้ยยังมีต่อ
เฮ้ย
อู้
บังกูอีก
บังทำไมอะเหี้ยข้างใต้ หน่วยคอมมานโดพร้อมไหม
ไม่พอ
ไอ้สัส มึงหน่วยเสี่ยงตายกูเลยเนี่ย คอมมานโดวับโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยทำทางขึ้นก่อน
ไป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 ทำไป หืม
เราจะได้รู้ว่านี่ทางนี้เรามา แล้วเราจะได้กลับบ้านอย่างง่ายๆอ่ะ
ตายแล้วเกิดใหม่ง่ายกว่าเยอะ ฮะ อ่าอ่าอ่า รับแป๊บ <laughs> กำกำกำเปล่า
ชึบอ่า อาชึบ
อะไรอะชึกอะชึก รวยทานรวยทานรวยทาน รวยทานรวยทานรวยทาน โอ้ยโอ้ยอะไร กระตุกเบย กระตุกเบยเฮ้ย
เธอ baby เกิดการเดือดร้อน โอเค
กระตุกเบย คุณเสร็จยัง โอ้โห
เสร็จแล้ว
อืม
อ้าวไฟหมดแล้วเหรอวะ
ข้างบนมีน้ำ ไม่ทำสิเฮ้ย
เกิดการ
โอ้โห
หมดแล้วเหรอ มาข้างบนเลย
โอ้โหถึงข้างบนเลย ทะลุขึ้นข้างบน
อ้าวไม่มีอะไรเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ๊ยใคร ทำแล้ว
ฮะ เย่
อ้าวทะลุนี่หว่า
อือสวยครับ
มาอยู่ด้านไหนของโลก
ไม่รู้ มากงตูนให้ฮะเดี๋ยวโอ้โห อี มันน่านัก มันน่านัก
ไม่รู้วะ
โอ้โอ้ อะไร อย่าทอดจิ้มตูนเลย อ่า
เฮ้ยโอ้โหช่วยด้วย
ตาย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  เออดาบก็มีไม่สู้โธ่ เฮ้ยเรานี่จะเป็นอาชีพเป็น miner กลายเป็น hunter ได้อีก เฮ้ย
บ้านอยู่ไหนวะ
ก็เดินกลับเด
อ๋อรู้แล้ว นี่นี่นี่ตามมา
อย่ามั่วนะ
ต้องปักไฟไว้
ชิ
อ้าว เฮ้ยนี่อะไรนะ นี่รูหรือเปล่า
ไม่ใช่รู้ โอ้ย อุ้ยอย่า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 มาอยู่ข้างหลัง อย่ามาอยู่ข้างหลัง
อ้าวอันนี้ไม่ใช่บ้านนี่หว่า
เฮ้ย skeleton สองตัว
เฮ้ยทางกลับบ้านอยู่ไหน
เออช่างไว้ก่อน มันไม่ง่ายแหละก็กลับรูเดิมดู
ไม่ไปฆ่า skeleton เลย
กลับรูเดิม แต่อยากลง
ไปเร็วช่วยกูด้วย
อ้าวโห
ลบลบอ๋องงกันสิ
วิ่งมาฟัดรถด้าฟัดรถด้าเอาโห
โอ้ย
เฮ้ยซอมบี้ ดีครับดีครับดีครับดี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 ไปละ
เกิดเก้าแล้ว
ส่อง hunter ผู้ยิ่งใหญ่
เฮ้ยตกรู
ตาย hit the ground too hard เอาไงดีเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตกลูก <coughs> ตายคู่
โอ้ยไม่ตายอ้าว
ตายไหม
อะไรพวกไม่อยู่
ตายไหม
ตาย
อ่ะตายอีกอ่ะ
เอาพอมาเลย
ก็ตายเหมือนกันนะ
ทำไงวะเนี่ย
แล้วกลับบ้านไงเนี่ยไม่ได้ save อ่ะ
กลับหากูเลย
อ๋อ ตายครับ
เอาของเลย
เฟล เอาของอีกอ่ะไม่เอาโอ้ยเริ่มใหม่เฮ้ย ต้นไม้มี
เกมโหมดคิงแล้ววะ
game mode จี เอาทำไม game mode ไปไหน game mode ไปไหน
หนึ่ง
game mode สองเลยเออ แป๊บหนึ่ง เช็ค rate ก่อน
อ๋อเจอแล้วนี่
เฮ้ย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 
เจอแล้วของ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้พังประตูบ้าน ดีครับดี ถึงจะมือเปล่าก็สู้ได้นะฮะ อืมกิ่งไม้ตบหัว ไป ไปไปไป กิ่งไม้ตบหัวกิ่งไม้ตบหัว เย่ ฮึ ให้รู้สมังอย่ามายุ่งกับบ้านข้า
อ่ะทางกลับอยู่ไหนวะ
จิก็ทีพีมาโอ้โห เช็คเลทต่อ เราเล่น
ต้องทำที่โกง
เฮ้อมันขี้โกงนานแล้ว โอ้เช็คเลท
นอนนอน
อะไร นอนอะไร เฮ้ยขอนอนขอนอน หลับ หลับปุ๋ย
ต้องเก็บไปดอทอีกรอบอ่ะ
สบาย ฮะ
ดอทอีกรอบ
ดอทอีกอะแล้วแต
น่าจะไปละ
่
เกิดการแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่
อ้าวไอรอนไปไหนวะอ่าของกูคนเดียวเว้ย
เฮ้ยโอ้แม่ง
แป๊บนึง
แบ่งเลยแบ่งเลย อย่างนี้ต้องแบ่งไว้ได้ต้องแบ่ง
เข้ามาเอาดิเข้ามาเอา
แป๊บหนึ่งเดียวโหขุดตีต้นไม้อยู่ เอาหัวซอมบี้ตีต้นไม้อะ เคเป้าเคเป้า โอ้โห ขุดขุดให้หมด
ขุดรูด้วย
รู้ไหนอีกอะ
นี่ไง
เออ รู้อีกแล้วอ่ะ โอ้โห เย่ เป็นคนดี ตัดแล้วปลูก ตัดแล้วปลูกครับ ตัดแล้วปลูกครับ เอา ฮึ อืม อืม คนไหนอะ
มีสิบห้าอัน
อะไร
มึงส่องกูกูหมดเลย
อืม
เออ
ทานด้วยสี่สิบกว่าอันนะทานอะ
สองสองอะไรวะสามสี่ห้าอ่ะห้าอันพอ
ทานด้วย เตาด้วย สติ๊กด้วย
ไม่มีอะกูเก็บไปหมดละ
แหม ครับอ่า
เอาไม้ไปแทนแล้วกัน
เออไม้กูก็มีด้วยว่ะ
ต้องปลูกบนบนนี้ครับ
โอ้โหดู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  อืม โด การโดวิจิตวิญญาณ ขอ ดาบแล้วก็ pickaxe แค่นี้แหละ stick ด้วย เฮ้ย แอปเปิล
บัก
จะโห ฟิว ช่างมัน
ทำสวน อ๋อจะได้เนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยฟังฟังผิด
ฮะ ฮะ
ไปเหยียบโดน
ดูเลย ไม่ไหวอ่ะเนี่ย
งานเข้าได้กี่บล็อกวะน้ำ
น้ำแปด
ไม่ใช่
น้ำอะไรเข้าอะไร เข้านะเข้าข้าวอะ
อืม
สี่ สปาร์ต้าลงเลยอะ
ต้องการให้มันโตครับ
มีบันไดลงแม่ลงมาวิ่ง โอ้ยข้าวโตเยอะไปโตโต โตโต โตโต
เป็นเราไปเลยปะ
เออโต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  โต โต เดี๋ยวพวกแม่ง อี
มองมองมอง ปึ๊กอ้าว
อะไร
ยังไม่โตนี่หว่า
อะไร
โอ้กูทำเสียไปอันหนึ่ง เฮ้ยนี่โตแล้วกูรู้ อ้าวไม่โตอ่ะชิบหายไม่ใช่ของมึงไม่ใช่ของกู
อันไหน ของใคร
ของใครไม่รู้
เฮ้ย เออช่างเถอะ โอ้ ทำอะไรเสียไปอันหนึ่ง
ทำสองอันเลยอะ
อะไรอะ
ข้าว
ทุย มันเก็บมาหมดแล้วข้าวที่โตอะ
ตัดกูตัดไปตัดที่ไม่โตออกหมดเลย อุ้ยอุ้ยตีผิดอุ้ยตีผิด
เออโอ้ย ตีห้องไหน อี
ปะ
ปะ
ปิดต่อ
กระดูกโตหัวกระดูกโตหัว เย่ โอเค
เอ้าเหี้ยตีนี่อีก
goodbye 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 เย่เย่
อะไรกับหัว
เฮ้ย เยสได้แอปเปิลแล้ว ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วฮะ